เราข้ามมาดูที่นักร้องบ้าง
ครับ
นะอันนี้ไม่ใช่วงการบันเทิงนะนะแต่ว่าเป็นนักร้อง
อ่าออกออกออกกี่ซิงเกิลอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห เยอะมากตำแหน่งแกก็เยอะด้วย
<laughs> ครับ ตำแหน่งเยอะ
เออแต่คราวนี้เนี่ยครับก็คือเรื่องราวของคุณศรีสุวรรณจรรยานี่เองคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้ก็ไปร้องอีกแล้วนะครับ ร้องให้มีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โครงการจัดตั้งนิคมหนองละลอกนะครับ ก็คุณศรีสุวรรณจรรยาครับผม นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนตำแหน่งแกอีกอันหนึ่ง
ครับนี่อีกตำแหน่งหนึ่งฮะ
นะฮะ ได้เดินทางมานะครับ ยื่นคำร้องให้ไต่สวนแล้วก็สอบสวน และวินิจฉัยนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐ ที่อาจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายต่อโครงการ จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ทั้งนี้ครับโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าว เป็นผลมาจากการที่คณะกรรมการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย อนุมัติในหลักการให้จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมใหม่หนึ่งแห่งในพื้นที่ อี อี ซี นะครับ นั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอก ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ไร่ ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่รองรับการลงทุนใน อี อี ซี การขยายตัวของอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve และ New S-Curve รวมถึงตอบสนองนโยบายส่งเสริม และสนับสนุนการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่มีศักยภาพตามยุทธศาสตร์ของประเทศเชิงพื้นที่นะครับ ในรูปแบบนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงาน โดยบริษัทเอกชนเจ้าของโครงการจะเป็นผู้ลงทุนพัฒนาและให้บริการระบบสาธารณูปโภค ภายใต้การนำภายใต้การกำกับของกนอ.นะครับ แต่ว่าจากการที่ได้ลงตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่จริงนะครับ พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเริ่มมีการก่อสร้างแล้วก็เปลี่ยนแปลงถนนสาธารณะ ก่อสร้างรางระบายน้ำ วางท่อน้ำในทางสาธารณประโยชน์ และมีการขุดดินแล้วก็ถมปรับพื้นที่แล้วนะฮะทั้งทั้งที่นะครับ การจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการนะครับ ของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามกฎหมาย แต่ทว่านะครับในพื้นที่กลับมีการปล่อยปละละเลย ให้มีการปรับพื้นที่ก่อสร้างไปก่อนแล้ว อันถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายโดยชัดแจ้งนะครับ คุณศรีสุวรรณบอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการขุดดินและถมดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ และขัดต่อระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่า ด้วยการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายนะครับว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่ในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันซึ่งจะต้องดำเนินการเอาผิดกับบริษัทผู้จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าวนะครับตามหน้าที่และอำนาจซึ่งเรื่องดังกล่าวเครือข่ายสมาคมได้ร้องเรียนให้ผู้ที่รับผิดชอบดำเนินการแล้วหลายครั้งแต่กลับเพิกเฉยนะครับวันนี้คุณสุวรรณก็เลยต้อง
ลงแอค
มาร้องเรียน
มาร้องเรียน